อ่ะเริ่ม อ่ะเริ่ม
โอเคอันนี้ สงสัยเริ่มร้อนมากแล้ว โอ้จับไม่ได้ร้อนมาก โอเคร้อนมาก
ร้อนจัดจัดแหละ
โอ้ร้อนมาก ทีนี้มาเริ่มเย็นละเร็ว อันนี้ร้อนจัด อันนี้ร้อนจัดอันนี้เย็นจัด
อันนี้เย็นจัด
โอเคมา
โอ๊ย
ใช่นะร้อนจัดมันจะขยายตัว เย็นจัดมันจะหดตัวไม่มาดูอันนี้ร้อนจัดใช่ป่ะ
ค่ะ ค่ะ
ร้อนจัดใส่เข้าไป โอ้ใส่เข้าไป โอ้ยต้องใส่เข้าไป โอ้ยได้แล้วโอ้ยอันนี้ร้อนจัดอันนี้เย็นจัด นี่เพิ่งเอามาจากตู้เย็นตัวนี้ ทีนี้ปั๊บ ลองดู ทีนี้มันจะเริ่มหดตัวมันจะรัดแน่น ส่วนเหล็กมันจะขยายตัวมันจะ อยู่ข้างในมันจะขยายทำให้ตัวนี้มันรัดฟิตมากขึ้น รู้ยัง
ดูแล้ว
ได้ละสำเร็จละเนี่ย สำเร็จแล้วนะ โอเค เรียบร้อย
ปิดเลย